การที่พี่แบบเริ่มต้นทำแบรนด์แหวนอันเนี้ยคือเริ่มมาจากการที่แบบตอนนั้นพี่เป็นหนี้แบบหลายล้านมากๆทำไมการเป็นหนี้ถึงทำให้พี่รู้สึกว่าอยากจะเริ่มต้นธุรกิจใหม่
อืม อืม เรื่องเป็นหนี้เนี่ยมันก็เป็นแรงผลักดันเราส่วนหนึ่งมีหนี้ด้วย
ค่ะ
ลูกก็สองขวบกำลังจะเอ่อเข้าโรงเรียน
ค่ะ
อ่าตอนนั้นแฟนเนี่ยยังไม่มีอาชีพเป็นหลักเป็นแหล่งด้วยยังไม่ทำอะไรเท่ากับว่าเราเนี่ยเป็นแหล่งรายได้เดียวของครอบครัวไม่มีคำว่าท้อนะมีแต่ว่าทำยังไงคือในหัวมีแต่คำว่าทำยังไงทำยังไงทำยังไง
อืมค่ะ เฉพาะแหวนแต่งงานเนี่ยขายออนไลน์อย่างเดียวพี่สามารถเอาเงินตรงนี้ปลดหนี้ได้เลยพี่ใช้เวลาเท่าไหร่คะตรงนี้
อืม ปลดหนี้เนี่ยประมาณสองปีนิดหน่อย
สำหรับใครที่อยากจะขายสินค้าราคาสูงในโลกออนไลน์แต่กังวลว่าจะขายได้ไหมวันนี้นะคะมนจะพามาเจอกับเจ้าของแบรนด์ที่ขายแหวนเพชรราคาหลายหมื่นจนเป็นแสนแต่เขาขายดีมากๆในโลกออนไลน์เดี๋ยวมนจะพามาถามถึงเคล็ดลับการขายดีในโลกออนไลน์กับพี่เขาเลยค่ะไปเลยค่ะสวัสดีค่ะวันนี้ขอบคุณพี่ตั้มมากๆเลยที่ให้เกียรติมาสัมภาษณ์วันนี้เดี๋ยวขอให้พี่ตั้มแนะนำตัวนิดนึงว่าตอนนี้พี่ทำธุรกิจอะไรอยู่บ้าง
อ๋อโอเคครับก็ผมนะครับชื่อตั้มนะฮะเอ่อการธนโชติการนนท์นะครับก็ตอนนี้เนี่ยเรามีธุรกิจหลักก็คือเป็นแบรนด์ชื่อว่า Iwarin jewelry นะครับก็จะเป็นแบรนด์ที่ทำแหวนแต่งงานนะครับเป็นหลักเลยแล้วก็มีแบรนด์ที่สองเนี่ยเราทำเกี่ยวกับโลชั่นเด็กนะครับชื่อว่า Kinder Puppet แต่ว่าหลักๆแล้วเราจะนำจะเป็นตัวนี้มากกว่าเป็น Iwarin jewelry นะครับอืม
อืม คือมนรู้มาว่าคือเรารู้จักกันมาก่อนอยู่แล้ว <laughs> ก่อนที่จะมาสัมภาษณ์ก็คือมนรู้มาว่าจริงๆการที่พี่แบบเริ่มต้นทำแบรนด์แหวนอันเนี้ยคือเริ่มมาจากการที่แบบตอนนั้นพี่เป็นหนี้แบบหลายล้านมากๆทำไมการเป็นหนี้ถึงทำให้พี่รู้สึกว่าอยากจะเริ่มต้นธุรกิจใหม่เพราะว่าโดยส่วนใหญ่ต้องบอกว่าเวลาคนเป็นหนี้คนจะรู้สึกแบบถ้าเริ่มต้นใหม่เนี่ยมันจะต้องใช้เงินทุนนู่นนี่นั่นแต่ทำไมพี่ถึงคิดว่ามันเป็นจุดที่ทำให้พี่เริ่มต้นตรงนี้คะ
ครับ อืม อืม เอ่อจริงๆต้องบอกว่าเรื่องเป็นหนี้เนี่ยมันก็เป็นแรงผลักดันเราส่วนหนึ่ง
ค่ะ
นะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราไม่ทำอะไรเลยอ่ะมันก็มันก็ยิ่งยิ่งมีแต่หนี้เพิ่มมากขึ้นใช่ไหม
อืม
ทีนี้ความที่เราอาจจะมีหนี้คือจริงๆอ่ะไม่ใช่หนี้ของผมหรอกมันเป็นหนี้ของครอบครัวที่เป็นธุรกิจที่ทำกันมา
ครอบครัว ค่ะ
ด้วยที่เอ่อเศรษฐกิจในช่วงหลังๆมาเนี่ยมันไม่ค่อยดีแล้วธุรกิจที่เป็นจิวเวลรี่เนี่ยมันก็ค่อนข้างโหดนะในช่วงหลังเราก็ค่อยๆซึมลงมาลงมาเรื่อยๆทำให้เกิด
อืม ก็เหมือนพี่เป็นเอ่อธุรกิจของครอบครัวก็คือจะเป็นโรงงานทำ
อืม <coughs> เป็นโรงงาน
อ๋อก็คือมามาจากธุรกิจนั้น
ใช่ ใช่ทีนี้เอ่อหลังๆมาเนี่ยคือต่างชาติอ่ะเราเขาซื้อของน้อยลง
อือหือ
ก็คือธุรกิจเราผูกกับร้านค้าที่อยู่ในห้าง
อ๋อค่ะ
อ่าถ้าร้านค้าขายไม่ได้เราก็ขายไม่ได้
ก็กระทบกับเรา
ก็กระทบกับเราเราก็เอ่อด้วยความที่อาจจะแบบ demand supply มันมีความเปลี่ยนแปลงคนที่มาทำในธุรกิจจิวเวลรี่เป็น wholesale เนี่ยมีมากขึ้น
อือหือ
และแต่ว่าเอ่อร้านค้าเนี่ยนะครับมีจำนวนเท่าเดิมแต่คนทำงาน
เยอะขึ้นมันก็เลยส่งผลกระทบกับยอดขาย
มีมากขึ้น ใช่ใช่ใช่ทีนี้พอมีคู่แข่งมากขึ้นนะครับเราก็เริ่มขายได้น้อยลงพอน้อยลงปุ๊บเนี่ยเราก็ใช้เงินหมุนเนาะมันก็เริ่มที่จะมีมีเอ่อหนี้สินมากขึ้น
ค่ะ ค่ะ อืมมันเหมือน่มันเหมือนรายได้เราน้อยลงแต่
ใช <coughs>
fixed cost ทุกอย่างเรายังแบบเท่าเดิม
เราเท่าเดิม ใช่ครับทีนี้เราก็มามานั่งคิดว่าเฮ้ยถ้าเกิดเราเป็นหนี้อย่างเงี้ยทำยังไง
ค่ะ
เราก็ต้องพยายามที่จะต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อที่จะผ่อนคลายตรงนี้ลงไป
ค่ะ
แต่สิ่งที่เราจะทำเนี่ยนะครับเราจะไปเพิ่มทุนมันก็ไม่ไหว
อา
ใช่เปล่าเราก็ต้องพยายามที่จะทำอะไรสักอย่างแต่ว่าต้องใช้ทุนให้น้อยที่สุด
ตอนนั้นพี่เริ่มต้นพี่ใช้ทุนประมาณเท่าไหร่คะ
อ่าถ้าเป็นตัวเงินออกมาเนี่ยน่าจะไม่ไม่เกินหลักหมื่นนะหมื่นหมื่นกว่าบาทประมาณเนี้ย
หลายๆคนอาจจะตกใจว่าแบบขายแหวนขายจิวเวลรี่ขายแหวนเพชรแล้วเพชรแท้แล้วแบบเริ่มต้นด้วยแบบเงินน้อยมาก
ทำจิวเวลรี่ใช่ไหม อืม คือมันต้องคิดเยอะนิดหนึ่งคือเพราะว่า ถ้าเรามองว่าถ้าคุณจะทำจิวเวลรี่คุณต้องทำของจริงออกมาขายแต่เราอาจจะทำเป็นตัว
ค่ะ
mock up ก็ได้ตอนนั้นก็คิดอย่างนี้อ่าทำตัว
อ๋อ
mock up ได้ไหม
ค่ะ
mock up หนึ่งมันก็ดูเหมือนจิวเวลรี่แหละใช่ไหมแต่ว่าอาจจะไม่ได้ใช้วัสดุที่เป็นของจริง
อืม
อ่า แล้วส่วนหนึ่งก็คือเราใช้เอ่อ Facebook เนี่ยหรือออนไลน์เป็นหลักตอนนั้นเริ่มมองออนไลน์เป็นหลัก
ค่ะ
ออนไลน์เนี่ยลูกค้าไม่ได้มาสัมผัสของจริงแต่ลูกค้าดูรูป
ดูแต่รูปอืม
ใช่เราก็สามารถที่จะทำ mock up ขึ้นมาโดยที่ดูเหมือนของจริงได้แล้วก็เป็นการลดต้นทุนของเราด้วย
อ๋ออุ๊ยสุดยอดมากเลยพี่
อืม ใช่
มัน save มากๆเลยนะคะ
<clears throat> เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะได้มีร้านจิวเวลรี่หนึ่งร้านเต็มๆโดยที่เราแทบจะไม่ได้ลงทุนอะไรเลยอืมทุกอย่างก็เป็น mock up หมด
ใช่ โอ้หนูก็งงว่าเริ่มต้นได้ยังไงใช้ทุนน้อยขนาดนี้
อืม
แล้วหนูอยากถามคำถามหนึ่งหนูเชื่อว่าแบบหลายๆคนต้องสงสัย พี่มั่นใจยังไงว่าแบบวันนี้ฉันจะมาขายเพชรในโลกออนไลน์ซึ่งเพชรเนี่ยมันราคาแบบหลายหมื่นจนเป็นแสน
อืม ครับ
แล้วพี่จะเอามาขายในโลกออนไลน์คือตอนนั้นพี่แบบมั่นใจเลยว่าฉันจะขายได้หรือว่ายังไงคะ
เอาจริงๆคือถามว่ามั่นใจไหมบอกเลยว่า <laughs> ไม่มั่นใจเลย ไม่มั่นใจเลยไม่มีความมั่นใจเลยแต่ว่าเราก็พยายามที่จะหาความมั่นใจให้ตัวเองอาความมั่นใจคือเราต้องสร้างมันขึ้นมาเนาะถามว่าอยู่ดีเราจะมาขายของเมื่อถอยไปสักประมาณ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สามสี่ ปีที่แล้วซึ่งออนไลน์มันยังไม่ได้แบบบูมเหมือนทุกวันนี้
เท่านี้ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับ เราเรียกว่าถามหาคนประสบความสำเร็จในโลกออนไลน์ได้น้อยมากเราก็พยายามที่จะไปหาอ้างอิงคนอ้างอิงว่าใครบ้างล่ะที่จะ เอ่อทำตรงนี้แล้วประสบความสำเร็จเราได้เดินตามรอยเขา
อ
อืมืซึ่งก็คือไปลงคอร์สเอ่อเรียนออนไลน์อะนะครับ
ม ค่ะ
ก็พอเรียนแล้วเนี่ยเราก็เจอกับ mentor อย่างเนี่ยก็เป็น mentor ของผม
<laughs> อ่าเราเราเจอกันในสัมมนา
นะครับ อาเราเจอกันในสัมมนาใช่ไหมเราก็เห็นว่าคนที่ทำออนไลน์เนี่ยสามารถที่จะเอ่อสร้างรายได้ได้จริงใช่เปล่าเราก็เลยเฮ้ยหัวใจเราพองโตเลยว่าเฮ้ยคนเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เขาสามารถทำได้นะแล้วถ้าเขาทำได้เราก็ต้องทำได้เหมือนกัน
อืม
นะครับอืม <clears throat>
แล้วตอนที่พี่เริ่มต้นคือพี่ขายเพชรเลยไหมหรือว่าพี่เริ่มจากขายตัวอื่นก่อนหรือว่า
แรกๆอะเราไม่มั่นใจเพราะว่าสินค้าอย่างตอนที่เราขายเนี่ยราคาก็หลักหมื่นหลักแสนใช่เปล่า
ค่ะ ใช่ค่ะ
เราก็ไม่มั่นใจว่าเราจะขายได้ไหมเราก็เลยเริ่มจากขายงานที่เป็นงาน Silver คืองานเงินราคาแบบหลักพันกว่าบาทอะไรอย่างเงี้ยลองแบบนั้นดูก่อนว่ามันจะ
ค่ะ อืมๆแล้วตอนนั้นลองเป็นไงบ้างพี่
work ไหม ก็ต้องบอกว่าเราคิดผิดหลายอย่างอืมคือตลาดด้วยก็ผิดนะครับสินค้าก็ผิดราคาก็ผิดคือมันมันผิดหลายๆอย่างแล้วก็เรายังทำออนไลน์ไม่เป็น
อืมอืมอืม แล้วตอนนั้นพี่ทำอยู่นานแค่ไหนกว่าแบบพี่จะเปลี่ยนมาขายเป็นแหวนเพชร
อืม ก็ประมาณเจ็ดแปดเดือน
ตอนนั้นขายเป็น silver
Silver ใช่
แล้วตอนนั้นได้ยอดขายไหมพี่ตอนนั้น
ยอดขายก็ได้
ได้ประมาณเท่าไหร่คะตอนนั้น
ได้ ก็เจ็ดแปดพันอ่า
ต่อเดือน
ต่อเจ็ดเดือน
หุยแล้วแล้วคือพี่เนี่ยเริ่มต้นมาแบบเจ็ดแปดเดือนแล้วพี่ได้ยอดเท่าเนี้ยพี่รู้สึกแบบเฮ้ยทำไมมันได้เท่านี้มีความแบบท้อไหมอะไรแบบเนี้ยค่ะ
<laughs> อืม คือตอนนั้นไม่รู้จักคำว่าท้อนะเพราะว่ามันท้อไม่ได้เพราะว่าเราหนึ่งคือเรามีหนี้อยู่แล้วที่เราต้องช่วยครอบครัวเนาะ
ค่ะ
สองก็คือว่าเอ่อลูกมีลูกด้วยลูกก็สองขวบแล้วกำลังจะเข้าโรงเรียน
ค่ะ
เราไม่มีเวลาท้ออะคือท้อมันคือการหยุดพอหยุดปุ๊บเรามัวแต่มานั่งท้อกับตัวเองคือมันไม่ได้อะไรขึ้นมาใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
มันไม่มีคำว่าท้อในพจนานุกรมเรา
แล้วตอนนั้นเหมือนยอดขายมันก็ไม่ได้อย่างที่แบบตั้งใจก็คือพี่ก็ตัดสินใจไปลงคอร์สแล้วพอเรียนปุ๊บพี่ก็กลับมาแล้วเปลี่ยนมาเป็นขายแหวนตรงนี้เลยไหมหรือเปลี่ยนมาขายเป็นแหวนแต่งงานเลยไหมคะหรือว่าทำอันนั้นก่อน
อืม อืม ใช่ๆพอตอนนั้นเนี่ยเราไปลงคอร์สเสร็จปุ๊บเนี่ยก็มีโอกาสได้คุยกับเอ่อพี่คนหนึ่งในคอร์สสัมมนานะครับเขาก็เอ่อให้ให้ทางสว่างเราด้วยแหละคลิกให้เรานิดหนึ่งว่าเอ่อหนึ่งก็คือรูปที่เราถ่ายไม่สวย
ค่ะ อื
นะครับ
ม
แล้วก็เพจเราอะมันยังไม่ดีอืมประกอบกับว่าพอเรากลับมาปุ๊บเราก็จะถ่ายรูปใหม่แล้วล่ะเราก็มานั่งคิดเรื่อง position ของเราใหม่ว่า
ค่ะ
เราจะเปลี่ยนไหมหรือเราจะขายแบบเดิมเราก็มานั่งคิดว่าเฮ้ยอยู่แบบเดิมสงสัยไม่ work
อืมเพราะพี่ทำมานานมากเลยนะเจ็ดแปดเดือน
อา ใช่ ด้วยความที่เราเป็นโรงงาน
ค่ะ
เนาะเรามีเอ่อตำแหน่งในตลาดอะ position ในตลาดซึ่งได้เปรียบคนอื่นอยู่แล้ว
อืม เป็นจุดที่เราได้เปรียบ
อาต้นทุนเราได้เปรียบเขาอยู่แล้วคุณภาพเราก็ได้เปรียบเขาอยู่แล้วทำไมเราไม่ทำของจริงเลย
อ๋อ
อืมนะเทียบกับว่าพอเราเห็นว่าเอ่อเพจอื่นบางคนน่ะเขาถ่ายพวกกระเป๋าแบรนด์เนมอะ
ค่ะ อืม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 
อาหลักหมื่นหลักแสนแล้วเขาโอนกันง่ายจังเลย เออ
<laughs> ค่ะ
แล้วทำไมเราหลักหมื่นหลักแสนเหมือนกันทำไมเราเราจะขายไม่ได้นึกออกไหมพอเรามีหลายๆความคิดเข้ามาประกอบกันเนี่ยเราก็เลยคิดว่าเราเริ่มต้นใหม่เลยแล้วกัน
อืม ค่ะ ค่ะ
อาเราเริ่มต้นใหม่เราก็ถ่ายรูปใหม่ลบเพจทุกทุกอย่างออกหมดใช่เปลี่ยน position ของตัวเองในตลาดแล้วก็ทำสินค้าออกมาใหม่ถ่ายรูปใหม่หมดเลยอืม
ทุกอย่างทิ้งอืม ค่ะ แล้วตอนที่พี่ปรับมาเป็นอันเนี้ยค่ะคือขายได้ตั้งแต่เดือนแรกเลยไหมคะ
เดือนแรกเลย
ออเดอร์แรกพี่กี่บาท
<coughs> ออร์เดอร์แรกอะประมาณห้าหมื่นกว่า
หุย
เออ
แล้วตอนนั้นยอดไลค์เพจพี่เท่าไหร่คะ
ประมาณสองร้อยสามร้อย
คือ คือหนูอะสงสัยตรงนี้ว่าคือเพจอะยอดไลค์เพิ่งแบบสองสามร้อยเองอะ
อืม ครับ
พี่ทำยังไงให้ลูกค้าแบบ
อืม
มั่นใจที่จะแบบสั่งของห้าหมื่นกว่าบาทอะพี่
อืมจริงๆต้องบอกว่าตอนนั้นน่ะถามว่ายอดไลก์เรามีผลไหมมีเพราะลูกค้าก็ทักว่าเฮ้ยพี่เพจพี่อะยอดไลก์น้อยนะใช่ไหมเราก็บอกว่าอ๋อเอ่อผมเข้าใจแต่ว่าอันเนี้ยคือเราคุยลูกค้าโดยตรงผ่านทาง ไลน์นะครับเพราะว่าลูกค้าทักเข้ามาปุ๊บเราก็มาคุยกันเราก็บอกว่าเอ่อเพจอะเราเพิ่งเปิดนะแต่ธุรกิจเรามีมามาสี่สิบกว่าปีแล้ว
ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะ
อืม นะเราสามารถที่จะส่งรูปให้เขาดูได้ว่าของเราเป็นแบบนี้แบบนี้นะครับแล้วก็เราคุย คิดว่าน่าจะมาจากการคุยมากกว่าความจริงใจที่เราให้ลูกค้าอย่างเงี้ยทำให้ลูกค้าเขาเชื่อถือเรา
อืม
อาแล้วออร์เดอร์แรกเนี่ยก็คือเป็นออร์เดอร์ที่ลูกค้าเขาสั่งโดยที่ยังไม่ได้มาที่ร้านอืมก็คือมองผ่านเพจปุ๊บแล้วก็
อืม สั่งเลย
สั่งเลย
โอ้โหสุดยอดมากเลยพี่
ใช่ เราก็พยายาม offer ให้ลูกค้าว่าเฮ้ยเนี่ย ถ้าลูกค้าติดตรงไหนเราก็พยายามจะช่วยเหลือเขาเช่นแบบเขาไม่สะดวกมาวัดไซซ์นะทำยังไงได้บ้างเราก็ส่ง
ค่ะ
เอ่อวิธีการวัดไซซ์ใช่หลายๆอย่างซึ่งก็ตอบโจทย์เขาหลายอย่างก็สุดท้ายก็คือเขาก็สั่งกับเราเป็นออร์เดอร์แรกอืม
วิธีการให้เขา อืม ออเดอร์แรกเขาได้เข้ามาที่ออฟฟิศไหมคะหลังจากคุยไปแล้วสั่งแล้วอะไรเงี้ยค่ะ
เอ่อเขาเข้ามาหลังจากที่งานเสร็จแล้ว
อื
อาจะมาจ่ายเงินจะมาดูของแล้วก็คือมามารับงานเองอืม <clears throat>
ม เพราะมนสงสัยว่าคือวันเนี้ยพี่ขายของราคาแบบหลายหมื่นมากแล้วขายออนไลน์อย่างเงี้ยค่ะเวลาส่งของให้ลูกค้าหรืออะไรอย่างเงี้ยทำยังไงลูกค้าส่วนใหญ่มารับเองหรือว่าเราส่งให้ลูกค้าคะ
อืม เอ่อประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ nature ของลูกค้าที่ซื้อแหวนแต่งงานเนี่ยส่วนใหญ่อยากเห็นของ
อื
เนาะอยากเห็นของก็จะมาเอ่อนัดรับที่โรงงานนะจะมีแค่บางส่วนที่อาจจะอยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกเข้ามาจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
ม อืม ค่ะ
ก็ก็ซื้อผ่านออนไลน์เลย
ออนไลน์เลยแบบ
อืม ออนไลน์เลย
สุดยอดมากเลยพี่หนูอยากถามเทคนิคนี้คือวันเนี้ยคือพี่ขายสินค้าราคาสูงมนมนไม่ใช้คำว่าแพงนะมนใช้คำว่าราคาสูงละกัน
<coughs> อืม
พี่มีเทคนิคอะไรที่ทำให้สามารถขายสินค้าราคาสูงได้ทำให้แบบคนเชื่อใจกล้าสั่งของกล้าซื้อกับพี่อย่างเงี้ยค่ะ
คืออ่าอย่างหนึ่งเนี่ยเวลาที่ลูกค้าซื้อของนะครับไม่ว่าจะราคาสูงหรือราคาต่ำ
อือฮึ
ลูกค้าไม่คิดว่าราคาสูงหรือราคาต่ำแต่คิดว่าคุ้มค่ากับเงินที่จ่ายไปไหมมากกว่า
อือฮึ
อาถ้าเราขายของราคาสูงอะเราต้องมีเหตุผลว่าทำไมราคาเราสูง
อือฮึ
อาถ้าลูกค้าคิดว่าราคาที่เราสูงนะแต่ว่าเขาซื้อแล้วอะเขารู้สึกว่าคุ้มค่ากับเงินที่เขาจ่ายไป เขาก็จะซื้อ
อืม
เพราะฉะนั้นโจทย์เราก็คือว่าทำยังไงให้ลูกค้ารู้สึกว่าคุ้ม
อ๋อพี่ทำยังไงคะ
ความคุ้มค่าเนี่ยเอ่อเราก็ต้องตีโจทย์ก่อนว่าลูกค้าเนี่ยมีอะไรบ้างถึงคิดว่าคุ้ม
ค่ะ อืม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 
อาเช่นแบบว่าดูแล้วปุ๊บเฮ้ยเนี่ยเทียบกับที่อื่น
อ๋อมีการเทียบราคา
อาลูกค้าชอบเปรียบเทียบเนาะเปรียบเทียบกับที่อื่น
อ่าปกติค่ะ
อา ถ้าเกิดว่าราคาเอายกตัวอย่างง่ายๆแหวนหนึ่งวงแหวนของสองล้านเนี่ยราคาเท่ากัน
ค่ะ ค่ะ
นะครับถ้าบอกว่าราคาของร้านนี้หนึ่งร้อยบาท
ค่ะ
ราคาของร้านนี้หนึ่งร้อยยี่สิบบาทอันนี้แพงกว่าเนาะ
ใช่ใช่ใช่
แต่ร้อยยี่สิบบาทมีแถมแหวนอีกหนึ่งวง
อ๋อมันก็จะดูแบบเฮ้ยสองวงร้อยยี่สิบก็ดูคุ้มค่า
ดูคุ้มกว่าใช่ใช่แต่ว่าตอนนี้มาอยู่ที่ว่าเราทำยังไงให้แหวนที่วงที่สองเนี่ย
อ๋อ ค่ะ
เราสามารถที่จะขายได้หรือทำออกมาให้ต้นทุนเนี่ยน้อยที่สุด
อื
อันนี้คือเป็นเรื่องของ
ม
production แล้วถูกไหมแต่มุมของการขายอ่ะลูกค้าก็รู้สึกว่าการที่ซื้อหนึ่งแล้วแถมอีกหนึ่งเนี่ยมันคุ้มกว่าอ่าประมาณนั้นทั้งที่แพงกว่าอืม
ค่ะ อืม พี่แถมตัวไหนบ้างก็คือปกติเนี่ยลูกค้าพี่ก็คือจะซื้อเป็นคู่สำหรับเป็นแหวนแต่งงานของผู้หญิงกับผู้ชายเลย
ใช่
แล้วพี่ก็จะมีแถม
อ่า
คือซื้อสองวงแถมสองวงเลยใช่ไหมพี่
ใช่ คืออย่างนี้อย่างอย่างในเซตของเราอย่างเงี้ยนะครับเราก็จะเห็นว่าหนึ่งก็คือว่าลูกค้าปกติถ้าเกิดว่าไปที่หน้าร้านซื้อแหวนแต่งงานใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
ได้หนึ่งวงสองวงผู้ชายกับผู้หญิงคนละวง
ใช่ค่ะ
อ่าแต่ที่นี่ปุ๊บคุณซื้อสองวงนี้นะเราจะมีแหวนคู่แบบนี้แถมให้หนึ่งคู่สลักชื่อให้ด้วย
อืม ทำไมถึงพี่ถึงตัดสินใจว่าจะทำแถมอีกหนึ่งคู่
คืออันนี้เราไปสำรวจตลาดมานะครับเวลาที่ลูกค้าไปซื้อแหวนแต่งงานในตลาดเนี่ยทุกทุกที่เลยเนี่ยหนึ่งก็คือว่าจะไม่มีของแถม
ค่ะ ค่ะ อือหือ
ถ้ามีของแถมก็แถมเป็นแบบเป็นเอ่อต่างหูบ้างเป็นจี้บ้างหรือว่าแถมแหวนหนึ่งวงบ้าง
อือหือ ค่ะ
ซึ่งสำหรับคนที่แต่งงานอ่ะมันไม่ make sense
มันแถมมาหนึ่งวงแถมทำไมใช่ไหมคะ
แต่เราเข้าใจนะเพราะว่าเอ่อร้านค้าที่อยู่ในห้างเนี่ยถ้าเราไปดูในตู้ของเขาเนี่ยนะครับเขาจะไม่สามารถที่จะเจาะจงขายเฉพาะ
ค่ะ
ลูกค้าที่เป็นลูกค้าแต่งงานได้
อ่ะเขาขายหมดเลย
เขาให้หมดเลยเขาก็ขายทั้งเอ่อผู้ใหญ่เนาะขายแหวนแต่งงานด้วยขายแหวนเด็กด้วยขาย
ค่ะ ขายทุกอย่าง
อ่าทุกอย่างเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาการที่เขาจะทำเอ่อของแถมออกมาเพื่อที่จะเซิร์ฟให้ลูกค้าทุกกลุ่มมันเป็นไปไม่ได้
ค่ะ อืม
นะอันนี้เป็นข้อได้เปรียบของเราพอเราเจาะตลาดเฉพาะกลุ่มนี้เราก็แถมให้เฉพาะกลุ่มนี้
ค่ะ อ๋อเพราะลูกค้าพี่เป็นแบบคนแต่งงานหมดเลยพี่ก็เลยทำอันนี้ขึ้นมา
ใช่
ซึ่งมันช่วยแก้ปัญหาด้วยพี่เล่าให้หนูฟังแล้วหนูว้าวมากเลยที่แบบพี่ตัดสินใจทำเซตนี้ขึ้นมาเพราะว่า
ใช่
มันแก้ปัญหาอะไรนะพี่
อาก็คือเพราะว่าเวลาที่ลูกค้าใส่แหวนแต่งงานแล้วเรียบร้อยเนี่ยพอหลังจากที่จบงานไปแล้วบางคนเนี่ยไม่อยากใส่แหวนจริงอยากจะเก็บแหวนจริงไว้เฉพาะออกงานอย่างเดียว
ค่ะ ค่ะ
เราก็จะมีแหวนคู่เนี่ยสลักชื่อให้เพื่อใส่เป็นลักษณะเป็นสัญลักษณ์ว่าฉันแต่งงานแล้วนะฉันมีคู่แล้วนะอะไรอย่างงี้
ค่ะ อืม แล้วก็ใส่ในชีวิตประจำวันได้
<coughs> ใช่ๆๆอา
โอ้ยอันนี้ว้าวนะจริงๆสำหรับ คนหนูว่าเขาต้องชอบเพราะว่าผู้หญิงอย่างเงี้ยเขาก็จะรู้สึกแบบมันเป็นแหวนที่มีคุณค่าทางใจมันก็จะแบบเราจะใส่ในชีวิตประจำวันเราก็กลัวมันจะพังนู่นนี่นั่น่
<clears throat> เออ ใช
เรามีอันนี้เราก็แบบเออแทนใจ
อันนี้แค่คุ้มอย่างแรกนะมีคุ้มอย่างที่สองคือกล่องแต่งกล่องตัวนี้ด้วย
ค่ะ อ่าเดี๋ยว present นิดนึง
อา <coughs> อย่างกล่องตัวนี้เนี่ยก็คือเราใช้เป็นดอกไม้จริง
เอ้า ของจริงเลยเหรอคะ
นี่นี่ของจริงนะครับเพราะเราเคยเอ่อทำเป็นดอกไม้ผ้าแต่ว่ามันดูไม่ไม่ค่อยมีชีวิตชีวาเท่าไรไม่สวย
ค่ะ อื
เราก็ใช้ดอกไม้จริงเลยซึ่งกล่องเนี้ยถ้าลูกค้าไปสั่งข้างนอกกล่องหนึ่งก็ตก
ม
สามถึงสี่พัน บาท
โห
แต่เราของ สามสี่ พันมาแถมได้
โอ้
เออ
ว้าวมากเลยนะอันนี้สำหรับสำหรับผู้หญิงนี่คือตื่นตาตื่นใจ
ดาวมาก ใช่แล้วลูกค้าก็บางคนเข้ามานะไม่ได้ดูแหวนนะอยากได้กล่องอยากได้กล่องใช่
<giggles> อยากได้กล่อง โอ้ ยอันนี้เป็นแบบว่าหนูว่าผู้หญิงอยากได้
อ่าแล้วกล่องเนี้ยคือเราเก็บไว้ได้ประมาณ สามถึงห้า ปีไม่ใช่แบบว่าพอผ่านไปหนึ่งอาทิตย์แล้วเหี่ยวไม่ใช่
อันนี้เป็นดอกไม้จริงใช่ไหม
เป็นดอกไม้จริงแต่เราทำ preserve เอาไว้ด้วยวิธีพิเศษ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นกล่องเนี้ยเขาไปใช้ตอนไหน เขาเอาไปใช้แทนพานที่เขาไว้ใส่เอ่อแหวนดอกไม้ตอนที่เขาเดินในขบวนใช่ไหม
เขาจะอ๋อตอนที่เขาแบบว่ามีพาน
อ่าใช่ซึ่งพานเนี่ยมันก็จะดูแบบ traditional คือดูเก่าๆนิดนึงเป็นประเพณีเก่าๆนิดนึง
อ่ะค่ะ
เราก็จะมีตัวเนี้ยออกแนวแบบวินเทจนิดนึงให้ลูกค้าไปใช้
ก็ดูสวยกว่าอ๋อ
ใช่ เพราะฉะนั้นในหนึ่งคู่แหวนแต่งงานเนี่ยเรามีกล่องให้แบบนี้ มีแหวนคู่แบบนี้ นี่คือความคุ้มที่ลูกค้าได้ในราคาที่เท่ากับที่อื่น
โอ้ คุ้ม คุ้มมากนะพี่หนูเป็นผู้หญิงหนูฟังแล้วหนูอยากได้ <laughs>
ใช่ไหม อืมเนี่ยแหละก็คือเราเราถามว่าพวกนี้มาจากไหนก็คือการที่เราคุยกับลูกค้าแล้วเรารู้ว่าลูกค้าอยากได้อะไรบ้างแล้วก็พยายามจัดให้ลูกค้าให้ให้เต็มที่ที่สุดอืม
อืม ก็ อืมแล้วอันนี้ด้วยความที่สินค้ามันค่อนข้างมีราคาสูงมีลูกค้าขอผ่อนหรืออะไรแบบนี้บ้างไหมคะ
มีมีก็สามารถผ่อนได้คือเราผ่อนได้กับบัตรที่เป็นเอ่อเอ่อแบงก์ เอส ซี บี นะครับไทยพาณิชย์
อ๋อก็คืออันนี้ก็คือออฟเสิร์ฟให้ลูกค้าเลย
ใช่ใช่ใช่ก็คือลูกค้าสามารถที่จะเอ่อถ้าจ่ายเงินสดเราก็มีส่วนลดให้บัตรเครดิตก็ส่วนลดให้เหมือนกันแต่ถ้าเป็นผ่อนก็จะสามารถเลือกเป็นบัตรไหนก็ได้ที่จะมาเข้ามาผ่อนได้อืม
ค่ะ โอ้ แล้วอันนี้พี่ขายแหวนแต่งงานมากี่ปีแล้วคะ
เฉพาะแบรนด์ Iwarin jewelry เนี่ยประมาณสามปี
ใช่ค่ะ อืม
ประมาณสามปี
มนได้ข่าวมาว่าพี่ขายเฉพาะแหวนแต่งงานเนี่ยขายออนไลน์อย่างเดียวพี่สามารถเอาเงินตรงเนี้ยปลดหนี้ได้เลยพี่ใช้เวลาเท่าไหร่คะตรงนี้
อืม เอ่อที่ปลดหนี้เนี่ยประมาณสองปีนิดหน่อย
อุ๊ยเร็วมากเลยนะพี่
เร็วมากเร็วมากอืม
แสดงว่ายอดมันแบบว่ามันโอเคมากๆเลย
คือถ้าเล่าให้ฟังเนี่ยจากตอนแรกที่เราเริ่มปรับตอนแรกเนี่ยนะพอปรับเสร็จปุ๊บเนี่ยเราเริ่มขายอย่างที่บอกว่าออเดอร์แรกคือห้าหมื่น
ค่ะ ค่ะ
เดือนแรกก็ขายได้หลักแสน
โอ้
อ่าพอไปถึงสี่เดือนคือมันโตทุกทุกเดือนเหมือนเราจับถูกทางอ่ะแล้วเราไปเรื่อยเลยอืมื
อ่ะพอเรา อ ม
พอสองปีปุ๊บเราก็สามารถที่จะเคลียร์ทุกอย่างได้จบ
โหสุดยอดมากเลยพี่
อืม ใช่
มีคนฝากคำถามมานะคะลูกศิษย์มนฝากมาเองก็คือเขาเขาอยากรู้ว่าคือตอนที่เหมือนเวลาที่เราเริ่มต้นอ่ะคือเราก็มีลูกด้วยมีภรรยาด้วยแล้วมีหนี้มีครอบครัว
อืม อ่า
หลายๆอย่างที่มันแบบปัญหามันรุมเราเข้ามาคือตอนนั้นอ่ะพี่ manage เขาเรียกจัดการกับความรู้สึกแล้วก็จัดการกับปัญหายังไงได้บ้าง
ถามว่าเราเครียดไหมคือมันเป็นแรงกดดันมากกว่าเพราะว่าหนึ่งเรามีมีหนี้ที่ต้องต้องจัดการ
อืม ค่ะ
เนาะคือ มีหนี้ด้วย
ค่ะ
ลูกก็สองขวบกำลังจะเอ่อเข้าโรงเรียน
ค่ะ
อ่าตอนนั้นแฟนเนี่ยยังไม่มีอาชีพเป็นหลักเป็นแหล่งด้วยยังไม่ทำอะไรเท่ากับว่าเราเนี่ยเป็นแหล่งรายได้เดียวของครอบครัว
อืมค่ะ อืม
ประกอบกับมีเงินในกระเป๋านั้นนะก่อนที่จะเริ่มพลิกนะ
ค่ะ
เหลืออยู่สี่หมื่น
สี่หมื่นสุดท้าย
สี่หมื่นสุดท้าย
มันต้องเครียดมากเลยนะพี่ คือมันแบบ มันเหมือนเจอ
ใช่
หลาย ๆด้าน
ใช่ คือตอนนั้นต้องบอกว่าเอ่อมี condition เงื่อนไขอย่างอย่างหนึ่งคือว่าพ่อก็คือเจ้าของโรงงานคือคุณพ่อเนี่ยแหละ
ค่ะ
นะเขาบอกว่าถ้าเราทำออนไลน์ไม่ work เขาจะให้เราไปเฝ้าร้านของเขา
อ๋อ มีหน้าร้านด้วยใช่ไหมคะ
มียังไม่มีแต่ว่าเขาจะไปเปิดให้เรา
อ๋อ ก็คือจะเปิดร้านให้
อืม
แล้วก็ให้เราขายที่ร้าน
<coughs> ใช่ซึ่งการเปิดร้านอ่ะคือออฟไลน์ไง
อ้อใช
เราคิดว่ามันไม่
่
work ยังไงก็ไม่ work ยังไงก็ไม่เอาไม่อยากทำ
อ๋อ พี่ก็เลยมาโฟกัสออนไลน์
เออ ใช่ก็เลยเป็นออนไลน์ตอนนั้นเนี่ยมีแรงกดดันหลายอย่างนะตั้งแต่เรื่องลูก
ค่ะ
หนี้แล้วก็จะต้องไปเปิดร้านด้วยเราไม่อยากทำเราก็รู้สึกว่าเราต้องทำตรงนี้ให้ได้
อืม
ไม่มีไม่มีคำว่าท้อนะมีแต่ว่าทำยังไงคือในหัวมีแต่คำว่าทำยังไงทำยังไงทำยังไงแล้วก็พยายามหาทางหาทางเสร็จปุ๊บเนี่ยนะเราก็ไป
ค่ะ
ถ้าไปแล้วตันเราก็เปลี่ยนทาง
อืม
แต่เราแต่ว่าอย่างหนึ่งเนี่ยต้องบอกก่อนว่าการที่เราเราทำอะไรไปแล้วอะแล้วเราไม่เปลี่ยนใจเรามุ่งมั่นกับมันน่ะมันก็เป็นสิ่งที่ดีนะแต่ต้องระวังนิดนึงว่าไอ้เป้าหมายที่เราตั้งไว้อะ
ค่ะ ใช่ ค่ะ
มันถูกทางแน่ๆหรือเปล่า
อ
อืมเพราะบางทีอะถ้าเราไปผิดทางอะมันคือการดันทุรัง
ืม อื
อ่าแต่เรามั่นใจเพราะว่าก่อนที่เราจะทำแหวนแต่งงานเนี่ยต้องบอกเคล็ดลับนิดนึงคือเราหาข้อมูลก่อน
ม ค่ะ อ๋อ ๆ ๆค่ะ
<coughs> เราไปค้นในทะเบียนราษฎร์มา
ทะเบียนราษฎร์เลย <laughs>
อ่า ว่าคนแต่งงานในแต่ละปีมีจำนวนเท่าไหร่
โอ้ พี่ทำการบ้านมาดีมาก
ใช่แล้วเราย้อนหลังสิบปีย้อนไปถึงตอนต้มยำกุ้งอะไรพวกนี้ด้วยนะ
โอ้ นานมากเลยพี่
เราจะเห็นว่าไม่ว่าจะวิกฤตอะไรก็ตามคนก็ต้องแต่งงานอยู่
เออ ใช
<coughs> อืม่เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามองเลยว่าตลาดนี้ไม่มีวันตาย
อ๋อ พี่ก็เลยโฟกัสตรงนี้ แล้วก็ดันออนไลน์ ดัน
ใช่
คิดว่าจะทำยังไงก็ได้ให้มันโตเพราะมันมีลูกค้า
ใช่เพราะเป้าหมายเราเนี่ยเรามองแล้วว่ามันไปได้แน่มันมีเหตุผลทุกอย่างรองรับไม่ใช่คิดเอาเองนะ
อืม อา ๆ เพราะว่าพี่ก็ทำการบ้านมาดี
อ่า ใช่พอเรารู้สึกว่ามันได้แล้วปุ๊บเนี่ยเราโฟกัสอย่างเดียวเลยไม่มีคำว่าท้อมีแต่ว่าไปทางไหนเท่านั้นเองให้มันได้
อืม
อืม
งั้นม่วงขอถามคำถามนี้ คือช่วงโควิดเพิ่งผ่านมาเลย
อืม
แล้ว หนูเห็นปัญหาหนึ่งคือเรื่องงานอิเวนต์ คนจัดงาน คือเลื่อนกันหมด หรือบางคนแบบถึงขั้นแบบยกเลิก อันเนี้ยกระทบกับยอดขายไหมคะ?
เอ่อกระทบเดือนหนึ่งช่วงเดือนที่ล็อกดาวน์เพราะลูกค้ามาหาเราไม่ได้
อ๋อ การตัดสินใจมันก็เลยยืดออกไป
ใช่แต่พอหลังจากเปิดล็อกดาวน์ยอดขายเราสูงกว่าปีที่แล้ว
อ๋อ มันอั้นเนอะลูกค้ามันอั้น
มันอั้นใช่พอคลายล็อกดาวน์ปุ๊บเนี่ยคนที่จะต้องแต่งก็จะเริ่มแล้วต้องพยายามทำทุกอย่างให้เร็วที่สุดเพราะฉะนั้นคนที่เข้ามาหลังจากช่วงล็อกดาวน์เนี่ยเข้ามาเยอะมาก
ก็พีคยอดก็คือพีคเลย
ใช่ประกอบกับว่าเอ่อช่วงนั้นร้านค้าในห้างเปิดไม่ได้ใช่ไหม
อ๋อกลายเป็นว่าลูกค้าก็ต้องมาหาพี่อีก
อืม ใช่ ลูกค้าก็จะไหลมาทางออนไลน์มาก
โอ้จริงด้วยนี่นี่มนลืมคิดเรื่องนี้เลยนะว่าแบบร้านในห้างทุกอย่างก็คือปิดหมด
อืม ใช่
อ๋อ
เออกลายเป็นข้อดีของเรา <laughs> กลายเป็นขึ้นไปอีกใช่อืม
ก็ ใช่กลายเป็นว่าแบบว่ายอดพี่กลายเป็นขึ้นไปอีก โอ้ยดีมากๆเลยคำถามสุดท้าย
ครับ
อยากจะให้พี่แชร์นิดนึงพี่คิดว่าอะไรคือ Key Success ที่ทำให้พี่ตั้งแต่วันที่เริ่มต้นขายมา เจ็ดแปด เดือนได้ยอดนิดเดียวแต่พี่ก็ยังแบบทำจนทุกวันนี้ประสบความสำเร็จขนาดนี้อะไรคือ Key Success ของพี่คะ
คือจริงๆอย่าง Key Success เนี่ยก็อย่างที่บอกเมื่อกี้เนาะว่าหนึ่งเป้าหมายเราต้องชัด
ค่ะ
อ่าแล้วเราก็ลุยไม่เลิก
ค่ะ
อ่าถ้าเราคิดว่าเอ่อเราไปผิดทางเราต้องรีบเปลี่ยน
อืม
อืมแต่ว่าไม่ให้หยุด
ค่ะ
ใช่ไม่หยุดเริ่มที่กล้าคิดสำเร็จที่กล้าทำคุณก็ทำได้